ข่าวดีบัตรคนจนเฮดังๆ รับเงินเพิ่มกลุ่มแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เริ่มตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารมาตรการความคืบหน้าเพิ่มเติม และก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนในปัจจุบันซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนก็น่าจะทราบดีแล้วว่าเดี๋ยวรัฐบาลจะมีโครงการคนละครึ่ง แต่สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ไม่ต้องไปลงทะเบียนหรือใช้สิทธิ์คนละครึ่ง แต่ทางรัฐบาลจะมีการเพิ่มเงินพิเศษเข้ามาให้เลยนอกเหนือจากที่ได้รับอยู่ปกตินะคะ จากเดิมก็คือเงินเข้าให้ สามร้อย บาท แต่รัฐบาลจะโอนมาให้รวดเดียวเลยอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ทำให้ในช่วงที่มีโครงการคนละครึ่งกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินเป็นจำนวน สองพัน บาทนะคะ แต่สำหรับกลุ่มบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น จะได้ใช้สิทธิ์กันจริงๆ ก็น่าจะเป็นในช่วงเดือนพฤศจิกาหรือธันวานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในช่วงพฤศจิกาธันวาสองเดือนด้วยกันเลยนะคะ ในเฟสแรกแล้วก็ยังมีข่าวดีว่าน่าจะมีเฟสที่สองอีกด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นใช้สิทธิ์ในช่วงเดียวกันเลย คือพฤศจิกากับธันวานะคะ อันนี้คือจากเดิมที่เขากำหนดนะ แต่ล่าสุดมีข่าวออกมานะคะ อันนี้เป็นข่าวด่วนเลยว่าสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น จะได้ใช้สิทธิ์วงเงินนี้ก่อนใครเลยในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่กลุ่มของบุคคลทั่วไปนั้น จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนตุลาคม และจะไปเริ่มใช้สิทธิ์กันในช่วงพฤศจิกาธันวานะคะแต่สำหรับคนที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น มีแนวโน้มที่จะได้ใช้สิทธิ์กันเป็นกลุ่มแรกในเดือนตุลาคมนี้เลย เพราะว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ เวลาที่เขานับในเรื่องของปีงบประมาณ เขาก็จะนับสิ้นสุดที่วันที่ สามสิบ กันยายน ซึ่งก็ตรงกับวันอังคารนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นยังมีวงเงินที่เป็นงบกลางคงเหลืออยู่ประมาณ หกหมื่น ล้านบาท ก็เลยทำให้รัฐบาลในชุดปัจจุบันเขาเล็งเห็นนะคะว่าน่าจะนำเงิน หกหมื่น ล้านบาทนั้นแบ่งออกมา สองหมื่น ล้านบาท แล้วก็เอามาจ่ายให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นโครงการเติมเงินเพื่อเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าหากมีการอนุมัติทันตามไทม์ไลน์นี้นะคะ ก็คือในวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็วันอังคารที่ สามสิบ กันยายน รัฐบาลก็จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะ แล้วก็ช่วงเย็นของวันที่ สามสิบ กันยายน รัฐบาลก็จะมีการประชุมครม.นัดแรก โดยรัฐบาลนะคะ ก็จะพยายามอนุมัติใช้วงเงินงบประมาณที่เหลืออยู่ หกหมื่น ล้านบาท โดยกันเงิน สองหมื่น ล้านบาทออกมาจ่ายให้กับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยจะมีการเติมเงินเข้าให้เพิ่มเติมอีก ห หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นแผนที่รัฐบาลวางไว้ดังนั้นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เลยมีแนวโน้มสูงมากเลยนะคะ ที่จะได้รับการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เขาบวกให้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทในเดือนตุลาคมนี้เลย ไม่ต้องไปรอในเดือนพฤศจิกายนหรือว่าธันวาคมพร้อมกับกลุ่มโครงการคนละครึ่งนะคะ แต่ต้องแจ้งก่อนว่าไม่ได้เข้าให้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ตุลาคมจะยังคงได้รับเพียงแค่ สามร้อย บาทในการรูดซื้อสินค้า แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็น่าจะเป็นภายในเดือนตุลาคมที่รัฐบาลจะโอนเงินให้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมแล้วในเดือนตุลาคมก็น่าจะได้รับวงเงิน สองพัน บาทสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ถ้าหากถามว่าจะโอนให้วันไหนตรงนี้เดี๋ยวรอความชัดเจนจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเราน่าจะได้รับทราบข่าวดีกันในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ ถ้าหากว่ามีข่าวสารเพิ่มเติมจากนี้ทางเราข่าวใส่ขวดละน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ